งานทหารพัฒนา ได้กล่าวแนะนำท่านผู้เข้าร่วมประชุม
เรียนท่านประธานนะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เกษตรและสหกรณ์ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ แล้วก็ยังมีหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ อีกห้าที่กรุงเทพนะครับปักหลักอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะฮะ ก็วันเนี่ย การดำเนินงาน ความร่วมมือของเราที่ร่วมดำเนินงานนะครับ จำเป็นจะต้องอาศัยศักยภาพ พันธุกรรมพืชนะครับทั้งหกพื้นที่ขึ้นนะครับ ภาคตะวันตกของประเทศนะครับแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ก็คือ พื้นที่ทั้งหมดของโครงการนะครับ ยุคของเราให้จงได้นะครับ แล้วก็ ความสำเร็จที่แล้วก็เพื่อจะทำงานร่วมกัน ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้
ครับและแทนท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชนกรมป่าไม้ท่านจากท่านติด
วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีค่ะ
พวงทองครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไทรโยคครับ
ทรัพยากรท้องถิ่นของอบตในเมื่อเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่อวันที่สอง มีการจัดติดตามการประชุมความคืบหน้าของ ที่ปรึกษาอพสทนะครับ